การยกขาค้างไว้นานๆได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการฝึกเป็นหนึ่งคำสั่งการฝึกนะยกขาหน้าขาหลังต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขายกขาเวลาที่ทำแผลที่ฝ่าเท้าตรวจฝ่าเท้าต่างๆที่ควานก็สามารถทำได้แล้วก็คุณหมอก็สามารถทำแผลได้ง่ายด้วยนะคะ
<laughs>
แอดกระต่ายใจบดีแล้ว <laughs> ใกล้มากนะคะ
<laughs>
นี่เห็นไหมแม่ดูยกขาสูงมากเวอร์นะคะ เออหลังนี่รู้ซ้ายรู้ขวานะจ๊ะว่าไม่ได้ แม่ดูพี่นิ้งหน่องนิ่งมาก
นี่น้องคือมาเข้าเรียนช้าง
<laughs>
เป็นเด็กหลังห้อง
เป็นเด็กหลังห้อง ต่อให้มาไวก็เป็นเด็กหลังห้องอยู่ดี <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณน้ำทิพย์นะคะนี่หลายๆท่านเพิ่งเข้ามารับชมตอนนี้เราอยู่กันที่บรรยากาศการออกกำลังกายแม่เห็นข้างหลังนู้นไหมบนสันเขื่อนเขาก็กำลังออกกำลังกายอยู่นะคะสวยงามมากเธอมายืนตรงช่องนี้นี่กระต่าย จะเห็น นี่บนสันเขื่อนนี่ก็จะมีช้าง ช้างกลุ่มช้างให้บริการนั่งชมธรรมชาติหรือว่าช้างแท็กซี่นะคะสวัสดีค่ะ จุบกัน จุบเย้ จุบกันจุบกัน อุ้ยเอาเอาออกดิพี่ตั้มมันเจาะผิวน้องเลย นี่แน่อือดู
ตัวเลือดนะคะ
อ่ะ แหวะ <laughs> เลือดทั้งนั้นเลย
ตัวแดงปรสิต
พอรวมตัวกันน่ารักมากแม่ดูแก๊งสี่แก๊งสี่มัดร้อยของเรา นี่ไปเดินออกกำลังกายกันแล้วนี่หลังจากที่เราได้ฝึกซ้อมคำสั่งร่างกายต่างๆ
ไปสันเขื่อนบ่
ได้ค่ะเราเดินไปทางนู้นเลยไหม ใช่มีคน happy birthday ในไลฟ์มาแล้วนะคะคุณเหมวัน
ได้กระเช้าอะไรยัง
สวัสดีค่ะ วันนี้ happy birthday น้องมาลีด้วยอายุครบสิบขวบแล้วเย้
น้องมารีคอซัน
<laughs> เป็นฝรั่งเหรอ cousin
คอซัน
cousin
เพราะนั่นหันจาก
ใบบวมยังมีโซ่อยู่เลยแสดงว่าวิ่งเก่งมากใช่ค่ะน้องมาลีเป็นช้างที่ขี้ตกใจเพราะว่าน้องยังเล็กอยู่เนาะเขายังไม่คุ้นชินกับธรรมชาติหรือสิ่งแปลกปลอมที่เขาต้องเห็นต้องเจอนะแม่เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะตื่นตกใจง่าย
โอ้ยไม่ทันไม่ทัน
อย่างตอนไปอย่างตอนไปกองถ่ายนะคะน้องมาลีก็คือวิ่งหนึ่งป้าตุ้ยสวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรให้กินเลยค่ะ <laughs> อ้าปากใส่ตลอดเลยนะคะไม่มีอะไรให้กินเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ คิดว่าจะมีของกินใช่ไหม <laughs> เอ็นดู
โอ้เขาเขาประจำที่แล้ว
กระต่ายวิ่งไปเลยค่ะ เดี๋ยวอีฉันเดินเร็วตามไปนะคะ เอ็นดู เอช บี ดี หนูมาลีนะคะเจเจสวยนะคะ จริง เม้นกระต่ายยัง มาลี <laughs> นะคะ แม่เห็น นี่ ที่แอบ กันเลย สวยมาก บรรยากาศที่สันเขื่อนแล้วก็ภูเขาด้านหลังแม่มันสวยมากจริงๆมาดักได้นะดักตรงด้านหน้าทางเพราะว่า เดี๋ยวเขาออกเสร็จให้กระต่ายถ่ายตรงนี้ไปก่อนก็ได้จะไปดักไหมหรือว่าจะอยู่ในลาน
มันน่าตันแล้วเขาจะเตะท่ากันแล้วเนี่ย
โอเคเตะท่าว่ะ
ขวาสุดคือ
โอ้ยระยะนี้ดูไม่ออกเลยต้องเห็นหันหน้ามาชัดๆ
นี่ดูดูดูในนี้ดูควันเอา
พี่เบิ้มเหรอ พี่เบิ้มขี่แก้วหรือเปล่า พี่เบิ้มน่าจะแก้วนะ อาแม่นเพราะว่าแก้วคือช้างของลุงคำ พี่เบิ้มมาแทนลุงคำเพราะว่าลุงคำใกล้จะเกษียณแล้วลุงคำตอนนี้ดูสีดอใหญ่อ่าเวลาที่พี่ควานเอ่อลุงควานใกล้จะเกษียณนะคะก็จะมีการย้ายไปดูแลกลุ่มช้างชราหรือว่าช้างที่มีนิสัยค่อนข้างจะสงบเงียบเรียบร้อยเพราะว่าเอ่อคุณหมอก็น่าจะห่วงความปลอดภัยของคุณลุงควานด้วยเนาะเพราะว่าอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยแก้วที่พี่เบิ้มขี่เนี่ยเป็นช้างของลุงคำสมัยก่อนนะคนเหนือเราก็จะแซวแกโอ้ยังแก้วยังคำนะสูนะคะก็ พลายแก้วก็คืออยู่กับลุงคำมาหลายปีละแล้วก็ไม่เคยทำอะไรลุงคำเลยนะในขณะที่คนอื่นจะมองว่าเขาเป็นช้างดุอะไรอย่างเงี้ย ไปนั่งถามลุงคำลุงคำก็คือบอกไม่ทำอะไรนะคะ ไปนั่งคุยกับลุงคำนะจะสนุกมากแกจะเล่าเรื่องช้างสมัยก่อนให้ฟังและแกอยู่ในทันยุคที่เขามีการใช้ช้างลากไม้อะเนาะ เชือกที่สองนะใครอะพี่คาดก่อน บ่ใช่ใครวะ
หมายถึงจ้างหน้าโตเกียว
ส่วนเชือกที่สามนี่มงคล เชือกที่สามพี่ควานใส่เสื้อเหลืองน่ะพี่มงคล ใครอะใครมานำหน้ามาเร็ว
ลีก็บัดใจใครก็
โอเคลัง บรรยากาศสดชื่นดีมากเลยค่ะเขียวมากเวอร์นะคะต่อไปลำปางก็แค่ปากซอยเพราะติดน้องมาแม่นะคะ ภาพนี้งดงามมากใช่นะคะช้างอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าสีเขียวๆเนี่ยสวยที่สุดแล้วแม่นะคะสวัสดีพี่นพนะคะ ภาพนี้สวยโอ้ยมีแต่คนบอกว่าสวยแม่ต้องมานะแม่บอกเลยที่แม่เห็นผ่านจอแม่ว่าสวยขนาดนี้นะหนูบอกเลยว่าแม่มาเห็นของจริงแม่จะกรี๊ดกว่านี้อีก มันจะดูอลังการเต็มตามันเต็มตาอิ่มใจนะแม่เวลาที่เห็นช้างเยอะๆแล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะมันคือภาพที่สวยที่สุดอันนิ้งหน่องมาแล้วนะคะ ยังไม่ได้ตากผ้าเหมือนเดิม <laughs> คุณครูคุณครูยังไม่ตากผ้าเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยตากตอนปอไลฟ์เสร็จบ่ายสองนะคะแดดแรงพอดีนะคะ คุณปาร์คสวัสดีค่ะ <laughs> เห็นไหมแม่เขาทักทายเราผู้ชายทักแม่ผู้ชายยิ้มหวานใส่นะคะเออนะคะ เหมือนไม่ได้เจอกันมาก่อนนะคะทักเหมือนไม่ได้เจอกันมาก่อนคุณปาร์คสวัสดีค่ะ
อืม
คุณบีสวัสดีค่ะคุณบี พี่จอนสวัสดีค่ะ <laughs> พี่เคนนี่สวัสดีค่ะเออ วันดีเออเห็นไหมสวัสดีค่ะนี่ สวัสดีครับก่อนพี่ควานยิ้มด้วยนะคะยิ้มด้วยนะคะ <laughs> แม่แม่ขับรถไปทำงานจะได้ชื่นใจนะคะ <laughs> ยิ้มเยอะไม่ได้นะคะตาจะหยีนะคะมองไม่เห็นอีกนะคะพี่เอกสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะนี่ นี่แม่ลูกข่าง กับพี่ต่องนะคะสวยงาม พี่โจ้และก็พี่หว่างนะคะ ใหญ่แบบอลังการมากหล่อไปไหนก่อนนะคะ อืม ตอนขี่โจโจ้เหมือนอยู่บนตึกชั้นสองอะเธอ สูงมากจริงๆมาลีวันนี้วันเกิดหนูมาลีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้ครบสิบขวบแล้ว สิบขวบแล้วจ้าเป็นสาวแล้วจ้านี่ เจเจตุยตุยนะคะและพี่มงคลที่เพิ่งแยกย้ายมาจากกลุ่มช้างนั่งชมธรรมชาติเมื่อสักครู่นี่เห็นไหมสุดหล่อของเรา ตาเขาสวยเด้อว่าไม่ได้ตาสีอ่อนอะสวย อันนี้เราเดินกี่รอบคะสองรอบหรือเปล่า ประมาณสองรอบนะ เดี๋ยวต้องย้อนหลังค่ะพี่เอ๋วันนี้ดูจุใจมากหมายถึงสองควานใช่ไหมแม่นะ <laughs> พี่นิ้งหน่องงายาวหล่อมากใช่นะคะตอนนี้ ถ้าไม่นับพี่ทูพี่ทูนี่ถือเป็นช้างพิเศษนะคะก็พี่นิ้งหน่องงายาวสุดละตอนนี้ในกลุ่มช้างเลี้ยงของเรานะคะ หนูมาลีไหว้สวยใช่ไหมแม่นะคะฝากกระเช้าให้หนูมาลีกันได้นะคะวันนี้วันเกิดหนูมาลีสวัสดีค่ะพี่วี มาลีงวงยาวมากลากพื้นเลยหรือมาลีโหลดเตี้ย <laughs> งวงยาวหรือขาสั้นแม่เราต้องเราต้องชั่งเอาเมื่อกี้โดนบูลลี่คอสั้นไปหนึ่งนะคะตอนนี้ขาสั้นอีกแล้วเหรอแม่
นี่
เอช บีดีจิ๋วจิ๋วนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
เจ๊อุ่น
แน่
ป้าอุ่น
เนื้ออุ่นเนื้ออุ่นเป็นกำลังจะเป็นคุณแม่ก็เลยจำไม่ได้ออกกำลังกายแล้วอาจบางรอบเนี่ยอาจจะไม่ได้แสดงนะคะเพราะว่า
จริงเหรอตรวจพบตั้งครรภ์เหรอ
ใช่ค่ะตั้งครรภ์ จะคลอดแล้วนี่พี่เต้าคะเออเขาจะคลอดช่วงไหนคะได้ประมาณการยัง อ่าถ้าไม่ปลายปีก็มกราแม่ เท่าไหร่กี่เดือนแล้วนะ สิบสามเดือนช้างตั้งท้อง สิบแปดถึงยี่สิบสอง เดือนนะแม่ตอนนี้สิบสามเดือนแล้วนะคะเออลุ้นกันนะคะ ใครอยากเห็นเจ้าตัวเล็กนี
อันนี้ลูกลูกแรกไหมหรือว่า
่ ลูกที่สอง ลูกแรกคลอดแล้วก็ กับดาวช้างเลย
ตั้งชื่อว่า
ตัวแรกเหรอ
อืม
ตัวแรกยังไม่มีชื่อเลย
อ๋อหมายถึงเกิดปุ๊บตาย
ตายเออตายในวันนั้นแหละ แล้วน่าเอ็นดูมาก เอ็นดูนางเหมือนนางจะแบบ เหมือนนางจะจิตหลุดไปช่วงนึงอะหลังจากที่เสียลูกไปอะ
อ่า
ดื้อๆหน่อยซนๆหน่อยไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยเออเอ็นดูนาง ช้างท้องนานมากๆใช่ค่ะจะประมาณสองปีแหละนะเกือบเกือบสองปีนะคะในการตั้งท้องแล้วเกิดลูกแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องดูแลลูกอย่างใกล้ชิดลูกก็จะกินนมจนไปถึงอายุประมาณสามขวบนะคะแล้วก็ถ้าเป็นช้างเลี้ยงเนี่ยลูกก็จะเริ่มแยกละเริ่มเข้าเรียนนะก็จะเป็นการฝึกช้างนะคะเหมือนที่เราได้เห็นเห็นกันเนาะ
สรุปวันนี้ไม่มีแสนรู้กับยุ้ยแสดงว่าเขาหยุดคู่หรือเปล่า
อ่าใช่มีคนบอกว่าหยุดค่ะ ฝากให้น้องมาลีสองตะกร้าใหญ่ค่ะขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวหลังไลฟ์เดี๋ยวเราแจ้งแอดมินเขาจัดกันมาให้นะคะ ต้องมีโหวตตั้งชื่อลูกคุมแม่เนื้ออุ่นแล้วล่ะมีแม่ เดี๋ยวเราจะมีการตั้งชื่อทุกครั้งนะคะที่มีลูกช้างเกิดนะเหมือนน้องแทนทองก็จะเป็นแม่แม่ช่วยกันตั้งชื่อให้
เดี๋ยวจะคิดกติกาใหม่
น้องบารัน น้องบารันก็แม่แม่ช่วยกันตั้งชื่อให้แต่สุดท้ายแล้ว สิทธิ์เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ที่แม่ช้างนะคะว่าจะเลือกชื่อไหนเออทุกทีเนี่ยเราก็จะมีการ ให้ส่งรายชื่อมาเนาะส่งรายชื่อมาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีกรรมการในการอ้าวทำไมเดินมาคนเดียวล่ะคะเขลาง <laughs> นอกรอบเหรอ <laughs> เออเวลาตั้งชื่อลูกช้างเนาะแม่เราจะให้ส่งชื่อกันมานะคะแล้วก็จะมีกรรมการคัดชื่อที่มีความหมายดีต่างๆเนาะเหลือประมาณสิบชื่อนะคะจากหลายร้อยชื่อเลยนะคะพอเหลือสิบชื่อเสร็จปุ๊บก็จะเอาใส่ตะกร้าอาหารช้างกระเช้านี่แหละวางเรียงกันสิบตะกร้านะแม่มาแล้วพี่นิ้งหน่องมาอีกแล้ววางเรียงกันสิบตะกร้าแล้วก็ให้แม่ช้างเดินไปหยิบแม่ช้างหยิบอาหารจากตะกร้าไหนกินเป็นตะกร้าแรกนะคะลูกช้างก็จะชื่อได้ชื่อนั้นไปเลยเหมือนน้องแทนทองกับน้องบารันนะคะ กรีดพี่ปาร์คอีกแล้วแม่พี่ปาร์คมาอีกแล้วแม่นะคะ กรีดกันให้คอแตกไปเลยนะคะวันนี้นะคะ รอบนี้ไม่ยิ้มแล้วเหรอคุณ <laughs> ยิ้มจนเหงือกแห้ง <laughs> ปกติไม่ค่อยยิ้มนะคะ เพราะไมโครเวฟของเราโอ้พี่แสนชัย พี่แสนชัยโอ้ดูเอางวงคุกคิกคุกคิกข้างบนนะคะขนาดเลย ไปบวม คมแสน นี่ ขี่ช้างไปเมาท์มอยกันไปแม่เป็นการเมาท์มอยแบบบลูทูธนะคะคุยกันบนหลังช้างไปเลยหนึ่ง
สีอาบน้ำแล้วกะ
สมศรียังก้าขาวอยู่
อาบแล้วเริ่มขาว
อ๋อ
<laughs> เอ็นดู
ต้องเกียร์สบายแล้วถึงจะดำ
อ๋อต้องขัดด้วยสบู่ช้างสบู่ช้างหรือว่าเกลือสบ้านะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการขัดผิวช้างได้ดีที่สุดอ่า
เนาะ
เวลาขัดมันก็จะมีฟองด้วยนะแม่ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงมีฟองเขาก็จะเรียกกันว่าสบู่ช้างนะคะเครือสบ้าเราก็จะเอามาแล้วก็เอามาทุบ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 อ่าให้เป็นแบบใหญ่ๆนะแล้วก็ใช้ขัดผิวหนังช้างตอนอาบน้ำนะคะใบบวมเลอะทุกวัน <laughs> คุณลิลลี่คุณลิเทอร์ลิลลี่เพิ่งมาเขาบอกครูตามมาเข้าห้องเรียน <laughs> โอ้มีการตามกันมานะจ๊ะ ดันค่ะกำลังใจก่อนกลับไปทำงาน อยู่แถวนี้แหละค่ะที่รักฉันจะไปไหนได้คะคุณ <laughs> อยู่แถวนี้แหละ
อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ
โอ้อยู่ในอกในใจเธอ
เข้าหาเลยนะนี่นะเห็นไหม
เห็นไหม <laughs> ไม่ได้สั่งพี่มาทำอะไรคะ
นี่
โอ้ยเจ๊เจ๊นี่เจ๊เจ๊ตุ้ยตุ้ยความสวยทุกคนดูลิ้นช้าง
จะมาปนอ้อย
ลิ้นช้างก็จะเป็นอวัยวะพิเศษที่จะไม่ไม่สามารถแลบออกมาหรือห้อยออกมาจากปากเหมือนลิ้นหมาลิ้นแมวหรือลิ้นคนได้นะแม่เขาจะเก็บไว้ในปากตลอดสังเกตนะช้างจะไม่เอาลิ้นห้อยออกมานะคะ
แต่เขาตวัดหญ้าเข้าปากได้
แต่ตวัดหญ้าได้ใช่ แต่ถ้าช้างเนี่ยมีอาการลิ้นออกมานอกปากลิ้นห้อยอันนี้ต้องต้องหาคุณ